สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัวมาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ผมมาเยี่ยมคอก FC นะครับเป็น FC แฟนคลับของช่องพูดจาภาษาวัวเลยนะฮะ วันนี้ผมอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีที่นี่ เป็นมือใหม่ครับพี่น้องครับเป็น คนรุ่นใหม่เป็นคนยุคใหม่นะครับที่กำลังนะฮะอยากจะทำฟาร์มวัวอยากจะพัฒนาฟาร์มวัวขึ้นมาด้วยตัวเองนะฮะลงทุนด้วยการซื้อวัวบราห์มันลูกผสมตอนนี้มีทั้งหมด7ตัวนะครับ แนวทางจะเป็นยังไงรายละเอียดการทำฟาร์มอนาคตการทำฟาร์มจะเป็นยังไงที่สำคัญ เป็นหุ้นส่วนกันด้วยครับพี่น้องครับไปติดตามรายละเอียดกันเลยครับ สวัสดีครับน้องครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
ครับผมครับผมทักทายท่านผู้ชมหน่อย
ครับสวัสดีครับ
ครับผมแนะนำตัวนิดนึงครับชื่ออะไรกันบ้างครับ
ผมชื่อโฟครับพี่
ครับผม
ผมซันครับ
น้องโฟกับน้องซันนะครับ
ครับ
ขอโทษนะครับปีนี้อายุเท่าไหร่
ผม33ครับพี่
แล้ว
ผม36ครับ
โอเค ที่นี่หมู่บ้านอะไรครับผม
ร้อน
มาบไผ่ครับ
ตำบล
ตำบลมาบไผ่พี่
อำเภอ
อำเภอ
บ้านบึงครับ
จังหวัด
ชลบุรี
เบอร์โทรติดต่อ
เบอร์เพื่อนเลย
095ครับพี่
ครับผม
938
ครับ
แล้วก็0098ครับ
ครับผม <coughs> เริ่มเลี้ยงวัวมานานหรือยังฮะ
มือใหม่ครับพี่
ครับครับ
เพิ่งจะได้2 เดือนเนี่ยพี่
นี่ครับพี่น้องครับวันนี้ผมมาเยี่ยมคอกมือใหม่แต่ว่ามีอะไรให้พี่น้อง FC เนี่ยได้ดูได้ศึกษาแล้วก็ได้ความรู้ด้วยวันนี้ ในคอกทั้งหมดกี่ตัวครับตอนนี้
<laughs> ตอนนี้7ครับผม
ประมาณ7ตัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
จะเป็นบราหมันครับพี่
บราห์มันลูกผสมเนาะ
แล้วก็ใช่
บราห์มันลูกผสมมีชาโลเล่ด้วย
แล้วก็จะมี ชาเล่ด้วยก็มีครับ
ครับ ครับผมครับผม
อันนั้นจะเป็นรูปผสมครับ
ครับผมแนวทางการเลี้ยงของเราตอนนี้คือให้อาหารแบบไหนกินแบบไหนอยู่ครับ
ก็
หญ้าสดครับ
ใช่
หญ้าสด
ยาสด
ให้หญ้าสดครับแล้วก็ช่วงเย็นก็จะเป็นหัวอาหาร
ครับผม อื
ครับ
อืม
ม <coughs> คือเช้า <coughs> ทั้งเช้าเลยมื้อแรกก็คือเป็นหญ้าสด
ครับ
<coughs> เย็นเป็นอาหารข้น
ครับ
อืม
ให้ยังไงอาหารข้นให้ยังไง
ก็ให้ประมาณ3 โลครับ
ต่อตัวเหรอ ทั้งหมดเนี่ย
ทั้งหมด ครับให้เหมือนกับ
อ๋อ
TMR ครับ
เป็นเสริมไปแต่หลักๆนี่คือหญ้าเพราะ
ครับ ครับ
ใช่
ว่า หญ้าเรา ปลูกเองใช่ไหม
ครับ
อ๋อหญ้าเราปลูกเอง <coughs> ประมาณกี่ไร่ครับ
ก็ตอนนี้ก็มีตรงนี้ประมาณ4 ไร่
ครับ
แล้วข้างหลังประมาณอีก4
อืม
ไร่8 ไร่ครับ
ตอนนี้8ไร่
8 ไร่ครับ
อืม
เพียงพอไหมครับ
ก็ผมเพิ่งจะลงมีดแรกอะพี่
อ๋อเพิ่งจะลงมีด
เพิ่ง
ครับ
แรกด้วย
จะเริ่มเลี้ยง2 เดือนเนี้ยครับ
โอเคก็ต้องดูกันยาวๆไป
ครับ
ครับ
นะครับนี่คือแนวทางแล้วก็วิธีการเลี้ยงที่นี้อนาคตล่ะ วางแผนยังไงกับการเลี้ยงวัว
อืม
ผมก็ตั้งใจว่าจะพัฒนาบรามันแดงครับ
ครับ ครับ
ครับ
จะ
จะบรีดกัน
อยากจะเป็นฟาร์มบาร์มันแดงเลยว่างั้น
ครับ
เออ
อนาคตนี่สัก
แดงกับขาวอ่ะพี่
200-300 ตัวเนาะ
<laughs>
<laughs> ไม่ต้องเยอะ
ครับ
<laughs> รับรองว่าลูกค้าเนี่ยมาเยี่ยมไม่ขาดสายแน่ถ้า
ครับ
ครับ
มีถึงขนาดนั้น
ครับ
เพราะว่าตรงนี้เห็นบอกว่ามีพื้นที่กี่ไร่นะทั้งหมดเลยครับ
44ไร่ครับ
44 ไร่ก็คือแบบ
อืม
จะทำฟาร์ม
ครับ
โดยเฉพาะเลย
ใช่ครับ
ครับ
มีทำอย่างอื่นอยู่ไหมตอนนี้ทำนาทำอะไรไหม
ก็
เลี้ยงแพะ
ปลูกแพงโกล่าพี่
อืม
อ๋อมีแพงโกล่าเอาเลี้ยงแพะด้วย
ครับ ใช่ครับ
อันนี้ คำถามละทำไมถึงเลือกวัวทำไมถึงต้องเป็นวัว
อืม
อืม
เพราะอะไรครับ
<laughs> ชอบพี่
ชอบเนาะ
ครับ
ครับ
คิดว่ามันจะเป็นไปได้
ครับ
คิดว่าจะต่อยอดให้เราได้สร้
ครับ
ใช่ครับ
างครอบครัวสร้างอนาคตได้
ครับเปลี่ยนหญ้าเป็นตังค์พี่
ครับ
เปลี่ยนหญ้าให้เป็นตังค์
ครับ
ครับ
ก็คือเอาหญ้าแลกเนื้อพูดง่ายๆเอา
ใช่ครับ
อืม
แนวทางชัดเจนครับนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่ง คนหนุ่มรุ่นใหม่นะครับที่กำลังหันมาเริ่มต้นเลี้ยงวัวนะครับ เดี๋ยวผมจะให้พาชมวัวในฟาร์มหน่อยนะครับว่าสวยไม่สวยยังไงแบ่งพี่น้องแบ่ง FC ดูบ้างอ่ะไปกันเลยครับ
ครับ ครับ
ครับ
ผมทีนี้มาดูวัวในคอกในฟาร์มนี้กันบ้างพี่น้องครับเป็นบาร์มันลูกผสมนะฮะสีแดงสวยมากๆพี่น้องนะฮะ ชุดนี้เพิ่งมา2 เดือนแน่ๆอายุประมาณเท่าไหร่ครับชุดนี้
ครับใช่ครับ
เป็น
ตัวนี้ก็ประมาณ11-12 เดือนนะพี่
อ๋อครับผมครับผม
ครับ
แนวทางก็คือเราจะเอามาพัฒนาเองนะฮะโดยที่จะผสมเทียม
ครับ ครับ
แล้วก็เอาเป็นพ่อเลือดร้อย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็คือ ตัวลูกเขา
ครับ
เราก็จะนำไปจดเพื่อพัฒนาเป็นวัว F ต่อไปถูกไหม
ถูกครับพี่
แบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับครับ
ราคาบอกได้ไหมพี่น้องอยากรู้เนี่ยว่าวัวตัวเนี้ยนะครับ 2-3 ตัวเนี่ยครับซื้อมาในราคาเท่าไหร่ครับ
ก็28,000ครับ
ตัวละ
ครับ
ประมาณ
ประมาณ
2-3 หมื่น
ครับ
โอ้พี่น้อง ราคานี้หาซื้อไม่ได้นะผมว่านะเนี่ยฮะ
ครับ
จุดเด่นนะฮะเม็ดสีกับลำตัวค่อนข้างยาวเลย โอ้ซื้อได้ดีมากพี่น้องครับ 28,000 ถึง 30,000 เนี่ยฮะ ไปดูอีกตัวหนึ่งครับนี่ก็มาชุดเดียวกันเนาะ
ครับอันนี้จะโตกว่าครับ
ครับผม ครับผมอันนี้โตกว่าแต่ว่าก็ยังเป็นลูกผสมอยู่เหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ มันจะพ่อมันจะติดลูกกระทบครับ
ครับแต่แม่เป็นเลือดร้อยใช่ไหมที่บอกมา
ครับ ใช่ครับใช่ใช่
แม่เป็นเลือดร้อยแต่พ่อเป็นลูกผสมพี่น้องครับก็เลยได้ออกมาเป็นแบบนี้นะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยลูกๆของพวกเขาเนี่ยถึงจะเริ่ม
ครับ
จด F ได้ถึงจะเริ่มตีเบอร์ได้นะครับนะ อย่างตัวนี้มาเท่าไหร่
มันราคาใกล้เคียงกันเลยพี่
ไล่กัน
ครับนะ
28,000ถึง 30,000 ประมาณนี้ใช่ไหม
ครับ
อ๋อสวยมากพี่น้องครับ ถามหน่อยยังมีอีกไหม
<laughs> ผมก็เอามาแล้วพี่
เอามาหมดแล้ว <laughs> หมดแล้วพี่น้องโอ้เสียดายไม่อย่างนั้นเนี่ย
เมื่อเช้าเอามาอีก4ตัว ครับ
FC ต้องโทรมาถามเยอะแยะเลยครับว่าราคาที่หาซื้อได้ที่ไหน
ครับ
มีอยู่จริงนะครับพี่น้องครับราคาเนี่ย 28,000เนี่ยมีอยู่จริงอย่างตัวขาวนี่ก็
ครับ 25,000ครับ
25,000 เอง
ครับ
โอ้โห
เพิ่งจะจับมาเมื่อเช้า
ครับเพิ่งมาใหม่ๆสดๆเลยพี่น้องให้ดูเนื้อตัววัวราคา 25,000 พี่น้องคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับว่า ราคานี้ซื้อได้ไหมนะฮะมือใหม่ เลือกแบบไหนเลือกวัว
ผมไม่กล้าซื้อแพงเพราะผมมือใหม่อะครับ
เอาราคาถูกไว้ก่อน
ใช่ ครับ
<laughs> แล้วสีอ่ะเน้นไหมครับ
เน้นครับ
สีก็เน้นคือเน้นเป็นสีอะไรบ้าง
แดงกับขาว
แดงกับขาวสองอย่าง
ครับ
นั่นนะครับนี่คือมือใหม่แท้ๆเลยเพิ่ง2 เดือนแต่ว่าซื้อวัวได้ดีผมการันตีเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับพี่น้องครับราคาไม่เกิน 30,000 เนี่ยยังไงก็ต่อยอดได้อีกเยอะแยะเลย เอาละครับทีนี้ผมจะพาพี่น้องมาชมแปลงหญ้าของทั้งคู่กันนะครับ ตรงนี้ด้านหลังนี่คือแปลงหญ้า
ครับ
พันธุ์อะไรครับ
พันเนเปียครับ
เนเปียครับ
เป็นเนเปียเนาะแต่ผมก็ไม่กล้าฟันธงพี่น้องว่าเป็นเนเปียอะไรเพราะว่าเนเปียเนี่ยก็มีหลายสายพันธุ์เหลือเกินนะฮะไม่ว่าจะเป็นปากช่อง1ท้ายเขื่อนปากช่อง2จักรพรรดิโอ้สารพัดเลย
ครับ <laughs> ครับ
อันนี้ปลูกมานานแล้วเหรอฮะ
ก็มีดแรกพี่
มีดแรก
ครับยังไม่ได้ลงมีดเลยเพิ่งจะปลูกครับ
ครับผม ประมาณกี่เดือนครับ2 เดือน
ประมาณเดือน
เดือนกว่าๆกี่ไร่ครับตรงนี้
กว่าๆเกือบ2 เดือนครับ ตรงนี้ประมาณ4 ไร่ครับ
ประมาณ4 ไร่
ครับ
ก็ ให้สำหรับให้วัวเลย
วัวครับแพะอันนี้จะเป็น
แล้วก็แพะด้วยเหรอ
TMR พี่ผมจะทำเป็น
อ๋อ
TMR
ครับผมครับผม
คือปั่นแล้วก็ค
อืม
ลุกอาหาร
อืม
แล้วให้กินมื้อเย็น ครับ
อ๋อครับผมแต่เช้านี่คือหญ้าสดเลย
เช้าก็หญ้าสดครับแล้วก็จะมีแพงโกล่า
อ๋อ ครับ
ครับ
เป็นแนวทางที่ลดต้นทุนได้ดีมากนะฮะเท่าที่ผมดูเนี่ยก็คือว่า
ครับ
มีพื้นที่ปลูกหญ้าเนี่ยคือแบบเป็นข้อได้เปรียบของการทำฟาร์มเลย
ครับพี่
ครับผมก็ ตรงนี้นะฮะมีเขาเรียกว่า มีการให้น้ำยังไงครับ
ก็เนี่ยครับก็ได้เวลาให้น้ำแล้วพี่ เพราะ
ฉีดสายยางเหรอ
ใช้บิ๊กกันครับ
อ๋อปืน
ครับ ครับ
แรงดันสูง
ใช่แต่ช่วงแรกผมปล่อยเข้าร่องก่อน
ครับ
ปล่อยเข้าร่องเพื่อที่ลูกหญ้ามันจะได้เกิดตามร่องอย่างเดียว
อืม ครับผมครับผม
ครับ แล้วเดี๋ยวพอมันโตปุ๊บผมใช้บิ๊กกันยิงได้เพราะถ้า
อืม ครับ พี่น้องจะสังเกตเห็นนะครับเป็น เขาเรียกว่าเป็นตอแรกมีดแรก
ครับ
มันจะมีวัชพืชนะที่เราไม่ต้องการเนี่ยขึ้นมาเยอะ
ครับ ต้องการพี่ โทษนะครับ
ชุดนี้ก็ต้องการใช่ไหม
นู่นนะพี่
อ๋อได้หมดเลยใช่ไหมเนี่ย
ได้หมดเลยครับ
อย่างต้นนี้ก็ได้
ต้นนี้ก็ถ้ามันติดไปก็ได้ครับแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยติดหรอกมันมีหนาม
อ๋อครับผมครับผม
จะฟันทิ้งครับ
ก็ถือว่าใช้ได้หมดเลย
ครับใช้ได้หมดเลยพี่
พวกนี้แพะก็กิน
ครับ
ม้าก็กิน
ครับ
วัวก็กิน
ครับ
นะครับนอกจากนั้น
ม้าไม่กินพี่
ม้าไม่กินม้ากินอะไรฮะ
ม้ากินแพงโกล่าพี่
อ๋อม้ากินแพงโกล่า
ครับ
นอกจากนั้นยังมีเป็ดไก่หรือไม่ก็ปลา
ครับ
กินได้หมดเลย
ได้หมดเลยพี่
หญ้าชนิดนี้เป็นหญ้าที่สารพัดประโยชน์เลยนะครับพี่น้องครับ
ครับ ครับ
เอาละครับ สอบถามอีกนิดนึงนะฮะ
ครับ
ตรงนี้สองคนเนี่ยโทษนะเป็นอะไรกัน
เป็นเพื่อนกันครับ
เป็นเพื่อนกันครับ
เป็นเพื่อนกันนะ
ครับ
ครับ
เป็นหุ้นส่วน
ครับ
ทำฟาร์มด้วยกัน
ครับ
ครับ
จะทะเลาะกันไหม
โอ้ยทะเลาะไงพี่เพื่อนกัน
ไม่มีวันที่
ครับ
ครับ
จะทะเลาะกัน
ครับ
อนาคต <coughs> แบ่งผลประโยชน์กันให้ดี
ครับ
ครับ
ๆ <laughs> เดี๋ยวจะไม่ลงตัว
วัวใครวัวมันพี่แต่ช่วยกันเลี้ยง
เออ
อ๋อโอเคก็ขอให้ประสบความสำเร็จในการทำฟาร์ม
ครับ ครับ
ครับ
นะครับที่ผมถามเมื่อกี้ก็คือว่า เห็นมาเยอะไง
อ๋อครับ
กลัวจะขัดผลประโยชน์ทีหลัง
ไม่มีครับ
แล้วจะเสียเพื่อน
ครับ
ขอให้รักกันนานๆครับ
ครับ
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 แล้วก็
ผม
ขอให้ประสบความสำเร็จในการทำฟาร์ม
อืม
เอาละครับขอบคุณมากครับผม
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับผมนั่นก็คือเรื่องราวของคนหนุ่มรุ่นใหม่นะครับนะที่ผมเองก็ต้องเรียกได้ว่าสนับสนุนส่งเสริมเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ยังเป็นแนวทางนะฮะการทำฟาร์มสำหรับมือใหม่ด้วยให้ดูคอกนี้ดูฟาร์มนี้เป็นตัวอย่างที่สำคัญคือที่นี่จะได้เปรียบคนอื่นหน่อยก็คือพอมีที่มีทางอยู่ประมาณ 30-40 ไร่นะครับ ตรงนี้น้องเขาบอกว่า จะทำแปลงหญ้าแล้วก็ขยายไปเรื่อยๆเลยทำฟาร์มขยายใหญ่โตขึ้นไปอีก เดี๋ยวเรารอดูอนาคตของฟาร์มนี้กันนะครับปัจจุบันยังไม่มีชื่อฟาร์มนะพี่น้องนะแต่ว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยเดี๋ยวป้ายก็คงมาแล้วล่ะครับเอาละครับยังไงก็ฝากติดตามช่องแล้วก็ฝากติดตามฟาร์มนี้ไว้ด้วย เหมือนเดิมครับพี่น้องครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพูดจาภาษาวัวสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ